มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของพี่วาดนะคะให้มาต้องงวดให้มาด่วนๆมาแก้มือใหม่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะคะทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับมื้อนี้พี่วาดให้มาแก้มือนะคะ ให้มาบ่หลายนะคะให้แต่2ตัวเน้นๆนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
จ้า
พี่วาดสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เมื่อ
สวัสดีจ้า
ตะกี้พี่โทรมาหนูรับไม่ได้หนูกำลังอัดคลิปอยู่
กันรู้จ้าจ้า อันนี้อัดยัง
อัดแล้วค่ะ
บอก FC ขอโทษด้วยนะ
ค่ะคิดว่า FC จะฟังดูคลิปนี้อยู่
อ่า
ก็มีเข้ามีหลุดกับพี่ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
FC มีแต่บอกให้นนทิยาตามแนวทางของพี่วาดเผื่อเอามาแก้มือประมาณนี้ค่ะ
อ่า <laughs> แก้มือใหม่นะ
ค่ะก็
เอาพรุ่งนี้จะได้เฮงๆเอาใหม่เอาใหม่
สู้ไปด้วยกัน <laughs> เพราะว่าพี่วาดก็ซื้อเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าให้แต่ FC ซื้อเนาะนนทิยาก็ซื้อพี่วาดก็ซื้อ
จ้า ซื้อ ไม่พี่ว่าทำเองซื้อเอง
ใช่อันนี้มาแบ่งปันเนาะมีเข้ามีหลุด
แบ่งปันให้ เมื่อวานก็เสียดายนะ43443
ค่ะ
เอา แก้ตัวใหม่เฮง
ค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติที่จะเข้าทุกงวดมันเป็นไปไม่ได้เนาะไม่มีใครรู้นะคะเป็นแค่แนวทางโอเคนนทิยาพร้อมแล้ว
ๆโอเคนะ ธรรมดา ไม่แต่เสียดายไง
ค่ะเสียดาย
อย่างเมื่อวานนี้มันสองอย่างไงมันเสียดายเข้าอะไรอย่างหนึ่งอย่างก็ยังดีไง
ใช่ใช่มันไปพร้อมกันเลยน่าจะไม่เข้าลาวก็เข้าไทยยังว่าจะได้แก้มือเนาะ
เออ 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 ใช่ไหม
เอา
เมื่อวานพี่ก็โดนเยอะเพราะพี่เล่นของพี่เองพี่เล่นเยอะไงเข้าใจไหม
ค่ะไม่ มันยังไม่สายวันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็แก้มือได้พี่โอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เออ มาหวยมัน หวยมันมีอยู่ประจำอยู่แล้วไม่ต้องกลัววันนี้ไม่ถูกพรุ่งนี้มันก็ถูก
ใช่ใช่ค่ะ
เออ โอเคโอเคจ้ะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
จ้ะ วันที่3 เดือน 9
ค่ะ
68วิ่งบน1บนล่าง1
วิ่งหนึ่ง บนล่าง
บนล่าง เน้นบน จับคู่
จับคู่
1 7
17
1 3
13
0 1
01
0 3
03
0 7
07
แล้วก็37
37
ไม่ใช่05สิให้นนทิยาไป05บอกผิด
05 37 ไม่ใช่
หวย 6คู่
ใช่ไหมคะ
37ไม่ใช่ค่ะ
17 13 01 03 07 05เน้นชุดไหนคะ
เน้นแถวบนจ้ะ
เน้น17
13
13 01เน้นบนใช่ไหมคะ
01 เน้นบนกันล่าง ทั้งหมดนะเน้นบนกันล่างไปกลับ
กันล่าง กลับด้วย
จ้ะ
ไม่มี3ตัว
วันนี้ไม่ได้ใส่3ตัวมันไม่เข้าแล้วก็เสียดายเพราะค่าเสียดายซื้อไปมันไม่ถูกก็เสียดายไง
บางครั้งเลข 3ตัวของพี่บางครั้งมันก็ผิดตัวเดียวเนาะ
ไม่มั่นใจ มันก็ มันผิดแค่แต้มครึ่งแต้ม
ผิดแต้มเดียว
มันผิดแค่แต้มครึ่งแต้ม
หรือไม่มันก็กลับหัว สรุปแนวทางของ พี่วาสตำลาวงวดวันที่3กรกฎาคม2568ให้วิ่ง1บนล่างเน้นบน จับคู่
จ้ะ
17 13 01 03 07 05ตัวที่เน้นก็คือแถวบนเน้นบนกันล่างคือ17
จ้ะ
13 01ทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับด้วยนนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูกจ้าถูกจ้า
พี่วาดมีอะไรฝากถึง FC อีกไหมพูดผ่านช่องได้นะ
บอก FC ที่ผ่านมาให้มันผ่านไป ตั้งหลักใหม่พรุ่งนี้รวยๆเฮงๆด้วยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะพอไม่เป็นน้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพี่วาดนะคะพี่วาดเป็นคนที่ จริงใจนะคะจริงใจ นนทิยา แบบคือเวลาคุยกับพี่วาดมีความรู้สึกว่าเพิ่นตรงไปตรงมาแล้วก็ บ่ได้คุยอย่างมากมายนะคะ เอาแต่แบบเนื้อๆนะคะบ่มีน้ำนะคะเพิ่นจะจริงใจนะคะเฮาสามารถสัมผัสตรงนั้นได้นะคะเพิ่นจะเว้าน้อยๆเว้าบ่หลายมีแต่เนื้อๆบ่มีน้ำนะคะ ก็ให้กำลังใจสำหรับ FC นะคะสู้ๆไปด้วยกันนนทิยากับบ่ถูกนะคะเลขของพี่วาดก็ซื้อเองปกติแล้วพี่เราคำนวณเองซื้อเองนะคะเพียงแต่ว่า ออกมาแบ่งปัน FC นะคะก็มีเขามีรูดก็บ่ว่ากันนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อหลายนะคะซื้อพ่อเป็นสีสันบันเทิงพ่อได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะสรุปว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางตำเล่าของพี่วาดนะคะก็หลายท่านหลายอาจารย์ที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับอาจารย์ใดที่ให้ตัวเลขหลายเกินไปนนทิยาจะขอหยุดนะคะหยุดไว้ก่อนเพราะว่า FC เพิ่นก็บ่มีทุนที่จะตามนะคะกลัวตรงใดกลัวเลขให้หลายๆตัวแล้วเลขเข้า เวลาบ่ได้เงินก็จะมาโทษทางช่องเฮาบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเลขหลายบ่มีผู้ใดกล้าตามบ่กล้าซื้อนำนะคะ เพิ่นก็จะตามเฉพาะอาจารย์ใดที่ให้น้อยๆอาจารย์ใดที่ให้ความเชื่อมั่นนะคะการซื้อการลงทุนเพิ่นก็จะสังเกตคำเว้าของคนที่ให้เลขนะคะ ถ้าเพิ่นเว้ามีน้ำหนักน่าลงทุนนะคะ เพิ่นถึงจะลงทุนถ้าน้ำหนักลักษณะการเว้าแบบเสียงอ่อยๆเพิ่นจะบ่กล้าลงทุนเวลาเลขถูกมาบ่ได้ก็โทษนนทิยาบ่ได้เด้อค่ะ สรุปว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวของพี่วาดนะคะพี่วาดให้ต้องงวดนะคะ เป็นตำลาววันที่ 3 กันยายน 2568 นะคะงวดที่ผ่านมาบ่เข้าก็ถือว่าหลุดบ่เป็นหยังนะคะ แก้มือใหม่นะคะ คลิปนี้ให้แก้มือใหม่ ให้วิ่งหนึ่งบนล่างเน้นบนนะคะ เน้นบน 1นะคะ จับคู่17 13 01นะคะ เน้น17 13 01 เน้นบนกันล่าง 03 07 05นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่กลับด้วยนะคะเพิ่นจะเน้นแถวบน เน้นแถวบนนี่ก็เน้นเลขบนนะคะ แถวล่างนี่จะเป็นเลขล่าง แต่ว่าส่วนมากเลขพี่วาสมันจะเข้าบนนะคะ บางครั้งก็เข้าล่าง บางครั้งก็เข้าบน แต่ว่าเพิ่นจะเน้นบนนะคะ เน้นแล้วก็เน้นตัวตรงนะคะ ถ้า FC ติดตามแนวทางของพี่วาสตั้งต้นสิรู้นะคะ ข้อมูลของเพิ่นนี่จะเน้นตัวตรงบ่ได้เน้นตัวกลับ แล้วก็จะเน้นเลขบน แล้วก็จะเน้นแถวบนนะคะ แถวล่างนี่เป็นแค่ตัวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางตำลาวของพี่วาดนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพี่วาดนะคะ